ส่วนอีกคดีหนึ่งคดีของคุณแตงโมค่ะวันนี้มีความคืบหน้าที่ทางคุณแซนวิสาพัชมารายงานตัวกับเจ้าหน้าที่เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะทางคุณแซนก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่กังวลคือยืนยันว่าที่ผ่านมาพูดแต่ความจริงบอกว่าทุกวันนี้ก็ยังมีคนส่งข้อความมาด่าแต่ไม่โกรธแล้วก็จะไม่ฟ้องกลับด้วยนะคะไปดูบรรยากาศช่วงประมาณบ่ายโมงครึ่งที่ผ่านมาค่ะนายวิสาพัชมโนมัยรัตน์หรือว่าแซนก็มาพร้อมกับทนายความนะคะมารายงานตัวกับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรีเป็นครั้งที่สองแซนบอกว่าตอนนี้คือปกติดีไม่ได้มีความกังวลใจเรื่องใดๆแล้วก็ให้การไปตามความเป็นจริงทุกอย่างพยานหลักฐานทั้งหมดเธอบอกมีพร้อมมากกับคนบนเรือตอนนี้ก็ยังคุยกันเป็นปกติกับกระติกก็คุยกันอยู่แต่ไม่ได้คุยกันเรื่องคดีความค่ะ ส่วนเรื่องที่สสเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์ออกมาเคลื่อนไหวแซนบอกรู้สึกขำมากกว่าว่าต้องการอะไรรวมไปถึงความเคลื่อนไหวของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ด้วยซึ่งตอนนี้ก็จะรอวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ตำรวจจะแถลงปิดคดีแตงโมตกเรือหวังว่าจะได้ปิดคดีอันนี้แซนบอกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยยังมีคนทักมาด่าส่งข้อความมาด่าทุกวันแต่ยืนยันว่าจะไม่ฟ้องกลับและไม่โกรธเพราะว่าเขาอาจจะฟังความมาข้างเดียวก็เลยไม่คิดจะฟ้องแต่อย่างใดแต่ว่าขอให้หยุดด่าขอให้รอความจริงที่กำลังจะปรากฏค่ะ ส่วนทนายความของแซนบอกว่าถ้าวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ตำรวจยังปิดคดีไม่ได้แซนก็ต้องมารายงานตัวอีกครั้งก็คือ ยี่สิบหก เมษายนนะคะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์บอกว่าจะมีหลักฐานมาแฉ อันนี้ต้องรอดูก่อนว่าหลักฐานคืออะไรถ้าพาดพิงทำให้เสียหายก็อาจจะมีการฟ้องร้องด้วยเช่นเดียวกันก็คือถ้าจำกันได้แซนเนี่ยถูกดำเนินคดีในข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ
ค่ะก็ยังตามกันหลายคดีนะคะเรื่องนี้เดี๋ยวดูกัน ยี่สิบสอง เมษายนว่าจะมีความคืบหน้าขนาดไหนนะคะ